สวัสดีค่ะคูโบต้าปิติสกลนคร ฉลองครบรอบ 45 ปีสยามคูโบต้า ร่วมจัดกิจกรรมเปิดประสบการณ์ครั้งใหญ่สุขเคียงข้างกันทั้งปี น้ำมันตาช้างลุ้นเที่ยวบินฟรีสู่ญี่ปุ่นค่ะ เพียงซื้อน้ำมันตาช้างทุกรุ่นที่เข้าร่วมรายการก็มีสิทธิ์ลุ้นเที่ยวญี่ปุ่น 5 วัน 3 คืนจำนวน 45 รางวัล แค่ทำตามกติกาง่ายๆค่ะ ให้ลูกค้ากรอกชื่อที่อยู่ให้ครบนะคะ แล้วก็นำฝาฟอยล์ที่ได้จากน้ำมันนะคะ มาติดลงในที่ พื้นที่ติดฝาฟอยล์นะคะ แล้วก็แม็กติด แล้วก็สีกชิ้นส่วนนี้ส่วนที่ 2นำมาหย่อนที่ กล่องนี้นะคะ ส่วนที่ 1 ลูกค้าก็เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ เพียงแค่นี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นบินฟรีญี่ปุ่นแล้วค่ะ น้ำมันที่เข้าร่วมรายการ น้ำมัน UDT ตราช้าง 3 ลิตร และ 18 ลิตร น้ำมันเครื่อง CF4 3 ลิตร และ 6 ลิตร น้ำมันเกียร์เบอร์ 140 3 ลิตร น้ำมันไฮดรอลิก 18 ลิตร น้ำมันเครื่องยนต์ดีเซลซูเปอร์คอมมอนเรล 6 ลิตร น้ำมันเครื่อง CF ขนาด 3 ลิตร และ 6 ลิตร น้ำมันเกียร์เบอร์ 90 3 ลิตร และ 6 ลิตร ประกาศผลผู้โชคดีวันที่ 24 กรกฎาคม 2566 ผ่านทาง Facebook สยามคูโบต้า ลูกค้าสามารถร่วมกิจกรรมวันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2566 อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย